สาม เคล็ดลับเปลี่ยนชีวิตแบบเร่งด่วนในปี หกเจ็ด นะคะ วันนี้นะคะโค้ชลินนี่จะมาให้เคล็ดลับ สาม ข้อนะคะ หนึ่งเลยนะคะ การตัดสินใจ วันนี้คุณต้องตัดสินใจเลยนะคะ ว่าชีวิตเดิมๆอ่ะที่เป็นอยู่ไม่เอาอีกแล้ว เมื่อก่อนเนี่ยตัวโค้ชเองเนี่ยก็เคยติดอยู่ใน comfort zone ตัวเองนะคะ ไม่เก่งไม่กล้ากลัว กลัวทำไม่ได้ กลัวทำไม่สำเร็จนะคะ มันไม่ใช่เราหรอกสิ่งที่เขาทำนะคะ เราคิดแบบนี้มาโดยตลอดนะคะ ชีวิตแบบเดิมๆที่เป็นอยู่เนี่ยก็ดีอยู่แล้วนะคะ แต่ในวันหนึ่งนะคะ ในวันที่เราตัดสินใจสำเร็จเด็ดขาดชีวิตแบบเดิมๆที่เป็นอยู่เนี่ยไม่เอาอีกแล้วนะคะ จนมันหาวิธีการนะคะ มันมีวิธีการเข้ามา นี่แหละนะคะ คือโอกาสการตัดสินใจของเรานะคะ สอง พอเราตัดสินใจเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยนะคะ ให้เราไปหาพี่เลี้ยงค่ะ ไปหา mentor นะคะ คนที่เขาทำ <coughs> ในเรื่องนั้นๆที่เราเนี่ยนะคะ ต้องการให้เขามาเป็นพี่เลี้ยงซะ ให้เขามาเป็นคนที่ training ให้เราซะนะคะ เขาอาจจะสำเร็จเนี่ยนะคะ ใช้ระยะเวลาเนี่ยสองปี เขาอาจจะมาย่นย่อระยะเวลาความสำเร็จให้เราเนี่ยเหลือหนึ่งปีก็ได้ เหมือนที่ตัวโค้ชเองเนี่ยนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยไม่เป็นเรื่องออนไลน์เลย ไม่มีความรู้เรื่องนี้เลยนะคะ แต่พอเราตัดสินใจปุ๊บเนี่ยก็ไปหาพี่เลี้ยง ไปหา mentor นะคะ ทำให้ตัวเราเองเนี่ยนะคะ ประสบผลสำเร็จบนโลกออนไลน์ใช้ระยะเวลาแค่สามปี เมื่อก่อนมีหนี้ไม่มีบ้านไม่มีรถนะคะ จนประสบผลสำเร็จสามปีนะคะ ปลดหนี้ได้นะคะ มีบ้านมีรถในสิ่งที่เราต้องการนะคะ มีทุกอย่างในฝันที่เราต้องการได้ในระยะเวลาแค่สามปีเองนะคะ สามนะคะ เราต้องใช้โลกออนไลน์นะคะ เพื่อนะคะที่จะมาย่นย่อระยะเวลาความสำเร็จนะคะ ที่จะทำให้เราเนี่ยสำเร็จแบบฉับพลันทันด่วน ก็คือโลกออนไลน์นะคะ วันนี้ใครที่ตัดสินใจสำเร็จเด็ดขาดนะคะ อยากจะสำเร็จบนโลกออนไลน์ โดยใช้ระยะเวลาแค่ สองถึงสาม ปีนะคะ ติดต่อคนที่แชร์คลิปนี้ไปนะคะ แล้วมาสำเร็จไปด้วยกันนะคะ แบบฉับพลันทันด่วนนะคะ บนโลกออนไลน์มาคุยกันนะคะ ว่าเรามีวิธีการยังไงที่จะทำให้เราเนี่ยสำเร็จนะคะ แบบก้าวกระโดดบนโลกออนไลน์นะคะ สวัสดีค่ะ